สี่จังหวัดหนึ่งอำเภอนะครับที่ได้ของขวัญปีใหม่ในกลุ่มของผู้ใช้แรงงานครับที่จะได้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละสี่ร้อยบาทนะปรับทันทีหนึ่งมกราคมหกแปดมีพื้นที่ไหนบ้างนะครับมาดูกันนะครับที่ประชุมไตรภาคีเคาะขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำวันนี้เป็นสี่ร้อยบาทนะครับให้แรงงานได้เฮกันในพื้นที่สี่จังหวัดกับหนึ่งอำเภอก็คือจังหวัดภูเก็ตฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็จังหวัดระยองครับแล้วก็เฉพาะที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังจากการประชุมไตรภาคีวันนี้นะครับซึ่งก็มีทั้งภาครัฐตัวแทนของนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างใช้เวลาประชุมกันกว่าห้าชั่วโมงคราวนี้องค์ประชุมมาครบถ้วนนะครับแล้วก็ลงมติปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในอัตราวันละ เจ็ดถึงห้าสิบห้า บาทซึ่งอัตราสูงสุดเนี่ยก็คือวันละสี่ร้อยบาทอัตราต่ำสุดนะครับวันละสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับมีผลบังคับใช้เป็นของขวัญปีใหม่ตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะก็มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ใช้แรงงานทุกท่านด้วยนะครับซึ่งก็บอกว่าคณะกรรมการค่าจ้างจะยื่นเรื่องต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อขอความเห็นชอบให้เร็วที่สุดซึ่งก็น่าจะทันแน่ๆนะครับเป็นของขวัญปีใหม่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ครับแต่ว่าในมุมของทางภาครัฐเองก็บอกนะครับว่าไม่ได้เป็นการผลักภาระให้กับผู้ประกอบการในแง่ว่าจะต้องแบกรับต้นทุนค่าแรงงานที่เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดเพราะว่าจะมีการออกมาตรการต่างๆออกมาช่วยเหลือนะครับในส่วนของผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของกิจการเพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน